นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กตัญญูรู้คุณควรคุ้นคิด ฝังในจิตเป็นหมุดมิสุดสิ้น เป็นเครื่องหมายแห่งคนดีในชีวิต หมั่นทวินเอาไว้อย่าได้คลาย นิมิตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายแห่งคนดี พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า คนดีจะต้องมีเครื่องหมายสองประการ คือกตัญญูแปลว่ารู้คุณ และกตเวทีแปลว่าตอบแทนคุณ บุคคลผู้มีความกตัญญูกตเวที เป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายแห่งคนดี เพราะเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐาน ซึ่งจะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ต้นไม้ที่ได้รับการดูแล ให้น้ำให้ปุ๋ยไปบำรุงลำต้นจนสมบูรณ์ เมื่อถึงเวลาไม่ยอมผลิดอกออกผล ก็ต้องโค่นทิ้ง คนที่ได้รับการเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ แต่ไม่ยอมทดแทนคุณพ่อแม่ ก็เป็นคนหนักแผ่นดิน ทองคำแท้ หรือไม่โดนไฟก็รู้ คนดีแท้หรือไม่ ให้ดูตรงเลี้ยงพ่อแม่ ถ้าดีจริงต้องตอบแทนพระคุณท่าน แม้ว่าในสังคมปัจจุบัน การเป็นคนดีที่มีความกตัญญูจะหาได้ยากขึ้นทุกที เนื่องจากความเปลี่ยนแปลงทางค่านิยม แต่การปลูกฝังและนำหลักความกตัญญูกตเวทีมาปฏิบัติยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญและควรยึดถือประกอบไปด้วย4ประการดังนี้ 1. พ่อแม่เป็นพระพรหมผู้สร้างชีวิตเป็นกัลยาณมิตรในบ้านเป็นครูคนแรกที่ให้การศึกษาเป็นพระอรหันต์ของลูกเป็นทิศเบื้องหน้าที่คอยคุ้มครองเป็นผู้ที่มีครรลองคองธรรมในจิตใจ เมื่อมีโอกาสเราทั้งหลายควรจะทดแทนบุญคุณของท่าน 2. ครู ครูคือผู้สร้างแรงบันดาลใจและชี้ทางแก่ศิษย์ให้ก้าวสู่หนทางแห่งความสำเร็จคำสอนของครูเหมือนแสงทองส่องใจนำศิษย์ไปสู่ฝันอันยั่งยืนศิษย์ทั้งหลายเมื่อรู้อุปการะคุณที่ครูอาจารย์ทำไว้ย่อมตอบแทนด้วยการตั้งใจเรียนให้ความเคารพไม่ล่วงละเมิดโอวาทของครู 3. พระพุทธเจ้าผู้ให้ธรรมวินัยซึ่งเป็นธรรมนูญสูงสุดของชีวิต ที่จะคอยชี้แนะแสงสว่างในจิตใจเป็นระบบที่ถูกต้องเป็นระบอบที่ถูกทางเพื่อให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เราทั้งหลายต้องเป็นพุทธบริษัทดีที่ตอบแทนบุญคุณของพระพุทธศาสนาด้วยการคิดที่ถูกต้องการพูดที่ตรงไปตรงมาการทำสิ่งที่ดีตามศีลธรรม 4. พระมหากษัตริย์คือผู้ปกครองแผ่นดินและดูแลความทุกข์สุขของราษฎรซึ่งมีพระราชกรณียกิจมากมายเพื่อประโยชน์สุขของชาติ และเป็นที่เคารพสูงสุดแก่อาณาประชาราษฎร์ทั้งมวลเราเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินคือการทำความดีไม่ทำชั่วไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเพื่อให้แผ่นดินมีความสงบสุข ดังนั้นความกตัญญูกตเวทีเป็นเสมือนคุณธรรมขั้นพื้นฐานของคนดีที่หาได้ยากบุคคลใดประสงค์จะประสบความสุขความเจริญในชีวิต บุคคลนั้นต้องอบรมสั่งสมความดีและพึงรักษาความกตัญญูกตเวทีให้เพิ่มพูนขึ้นดังคำกล่าวที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในมงคลสูตรว่า สัปปุริสภูมิยะทิทังกตัญญูตากตเวทิตาการรู้คุณและตอบแทนคุณเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานของคนดีขอบคุณครับ